เอาครับ FC ครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันดนกันนาน FC เฮ็ดเมนูครับ ก้อยหนู ไปซ้ำขี้เก่า FC เฮ้ยได้หนูน้อยมาตัวหนึ่ง ยิ่งมือก่อนนี่บ่าวหมูได้11ตัวครับ บักใหญ่ๆอัน6ตัว ได้มาเฮาก็ย่างก่อนล่ะ FC เอ้ย ย่างเอามาสับนะครับ หนูน้อยกระดูกบ่แข็ง FC สับลงไปเลยครับใส่ลงกันไปเลยกระดูก ยำได้สบายหนูน้อย หนูกำลังเริ่มมัน FC เงือดไหล ผ่านมาแต่ดนได้นานกำลังมัน ปล่อยเขาก็ตัดจนเหียนเลย FC เหลือปลาสองปลาครับคอน ยิ่งเอามาขึ้นว่านก่อนโว้ย สุดยอดเลย เที่ยวละโป่งสองโป่งสามโป่งก็มี สาวหน่อยเขากำลังแต่งผ้าเขาเขายางผ่านกล่องเขาย่าน เสียงดัง
ออกในเฟซ
ตัวบ่ใหญ่ก็อย่าว่าน้อยเด้อครับลาบเฮาใส่ผักใส่หยังเข้าไปนะครับมันก็หลายขึ้นมาฟูขึ้นมา ข้าได้ยากอยู่กับยาง FC เอ้ยสิปิดหน้ายาง ใกล้แล้วครับใกล้เดือนใกล้มื้อเข้ามาแล้ว
แบบไหน
หนูก็สิเบิดปลาหยอดแล้วปลาอ้อยยิ่งแล้ว <laughs> สับในขี้เก่าวนไปวนมาอยู่ครับ สบจังหวะจังได๋บุนี่ FC เมื่อคืนว่านก่อนนี่ไป พอดีไปพ้อ ซุ่มเพิ่นหาอยู่หากินนำกันเพิ่นว่าปลานั่นเด้อหลายเพิ่นว่าบ่าวหมูไปพ้อไปเบิ่งก็โอ้คักอีหลีครับ ยิ่งตั้งแต่ หัวแรงแล้ว FC ยิ่งตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอดตีสามได้หนู11โตครับ โตที่12ยิ่งบ่อยู่ FC เอ้ยโตบักใหญ่ แต่ว่าก็ได้บักโดยมาหลายโตแล้วครับรุ่น 7-8 ขีด FC รุ่น 7-8 ขีดนี่บ่าวหมูได้6 โตครับคืนว่านนี่ โอ้ยสาใจแห้งยิ่งถือออกมาหางโอ้ยประทับใจหลาย หนักตึงๆแต่ละตัว ได้ หนูแม่2ตัวบ่ ตัวใหญ่เด้อครับหนูตัวแม่2ตัว หนูผู้4ตัวครับตัวใหญ่นอกนั้นก็นี่ละรุ่นบ่าวหมูซับอยู่นี่ละ รุ่นกระดูกบ่แข็งมันดีๆ เฮาย่างแล้วมาสับจั่งซี้เนี่ยก้อยหรือว่าลาบ FC โอ้ยหอม แซ่บอีหลีหนูนี่ บ่าวหมูนี่ขายโลละ200ครับขายถูกกว่าหมู่เขาแล้วล่ะคือ เขาเจ้าขาย250 300หนูป่าอ้อยเด้ครับหนูหาอยู่หากินจั่งซี้บ่แม่นหนูในบ่อ ลูกค้าสั่งหลายอยู่แต่ว่าบ่มีปัญญาสิหาให้เพิ่นครับมัน หนูธรรมชาติเนาะ FC มันหายาก จักสิไปหมายใดครับจั่งค่อยสิพ้อ นี่ล่ะ FC สับเรียบร้อยครับ ทีเด็ดเลยเอาสต็อปคลิปจักหน่อยครับไปขึ้นเทิงเตียงครับบัดตานี้ เอาครับ FC ครับ เรียบร้อยครับหลังจากบ่าวหมูสับหนูเรียบร้อยครับฟักเรียบร้อยแล้ว ใส่หม้อครับ เคลียร์พื้นที่กัน FC ใส่หม้อเรียบร้อย FC หนู ผักครับใส่ลงไปเลยอันนี้ใบมะกรูดครับผักชีจีนแล้วก็ตะไคร้ครับ ใส่ลงไปเลย FC นี่ครับ พริกพริก สะใจ ก้อยลาบอันนี้ต้องถึง FC ค่อยแซ่บ ผงนัวครับ ผงนัวต้องถึง น้ำปลาบ่หมูใส่จักหน่อยครับเพราะว่าหนูบ่หมูได้ใส่น้ำปลาตอนย่างแน่แล้วครับ ใส่บ่หลาย เพิ่มรสชาติครับให้สดชื่นคือบักนาวครับสิมีกลิ่นบักนาว สุดยอด ยอดเท่านั้น FC ให้เบิ่งครับ คลุกเข้า แนมเห็นหนูบ่าวหมูสับว่าตัวน้อยบ่แม่นเด้ FC เฮ็ดแล้วคาบหนึ่งพอดีแล้วครับนี่ เฮ็ดกินในคาบหนึ่งพอดี เพิ่นลาบผงครับลาบหนูผง อย่างเรามาสับ โอ้ยหอมห่วย FC หอมไอ้ บักนาวครับ หอมบักนาวห่วย ซิม เติมบักนาวอีกหน่อยนึง FC ก้อยหนู FC สุดยอดครับ ก้อยหนูสูตรเห็ดผง ย่างเฮาก็มาฟักดีๆ FC ก้อยใส่ผัก แบบผักชีจีน แล้วก็ตะไคร้ครับ เป็นสมุนไพรไปอีกแบบนึง แล้วก็ใบมะกรูด FC เติมรสชาติด้วย เพิ่มความหอมให้สดชื่นสำหรับก้อยหนูลาบหนูเฮาก็คือบักนาวครับที่เด็ดเลย FC สุดยอดหลาย นี่แหละครับ กะ เหมือนเดิมเหมือนเก่าเลย FC ฝากไว้คือเก่าแล้วครับคลิปบ่ได้ลงโดนแล้วเนาะ ก็อย่าลืม ให้เบิ่งแล้วถูกอกถูกใจจังไดอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำน้ำอีสานเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมู ถึงสิสาวหน่อยบ่ได้เข้าเฟรมก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้สาวหน่อยเด้อเพิ่นเฮ็ดช่องใหม่เด้สาวหน่อยชื่อช่อง ไอ้ข้าวเม่าหมาไทบ้านว่าซั่นว่า FC เอ้ย เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ ก็ฝากติดตามกันนำเด้อ FC เด้อ สุดท้ายท้ายสุดครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ FC ครับ ลากันไปนี่ล่ะ กับลาบหนูผง บอกมาน้ำลายไหล FC เอา บ่ให้เสียเวลาครับ บ๊ายบายครับผม